Welcome to the Underground สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เนี่ยเราค่อนข้างมาแปลกพอสมควรนะผมเนื่องจากว่า วันนี้ผมเรามาทำประวัติตัวละครนะผมที่มีชื่อว่า The Beast Titan หรือก็คือ ประวัติของตัวละครใน Attack on Titan ครับผม นั่นก็คือไททันผู้อยู่เหนือกฎเกณฑ์ผู้บังคับบัญชาสูงสุดของเรานักรบแห่งไททันอันของฝั่งมาเลเป็นผู้ที่มีพละกำลังมหาศาลและสมองอันเฉียบขาด และจะสามารถนำพาชนะมาได้ทุกครั้งไปยกเว้นตอนไปสู้กับเอเลนเพราะแม่งมี skill พระเอก ชื่อของเขาก็คือ เคโมโนโนะคิโยจิน หรือไททันสัตว์เดรัจฉาน ชื่อน่าจะประมาณนั้นนะกูก็ไม่แน่ใจเช่นกัน โอเคครับผมวันนี้เนี่ยเรามา พูดถึงไททันลิงนั่นเองผมไม่ต้องอะไรบ้างไม่ต้องเลยคือตอนแรกมันเปิดมาเท่มากเว้ย The Beast Titan ไททันสัตว์เดรัจฉานคือสุดท้ายกูก็เรียกไททันลิงครับเพราะแม่งเหมือนลิง โอเคครับโดยตัวละครนะผมตัวนี้ผมโผล่มาผมใน Attack on Titan ครับผมตอนแรกนั่นก็คือตอนวันที่35ผมในอนิเมะคงประมาณตอนที่26นะผม น่าจะอย่างนั้นนะครับโดยเขาก็ปรากฏตัวในซีซั่น2นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะมาตอนไหนครับ โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยเราขอสรุปแบบย่อๆแบบชั่วๆข้อๆเลยแล้วกันนะผมนั่นก็คือ เขาเนี่ยเป็นตัวละครนะผมหนึ่งในตัวละครของ Attack on Titan ครับซึ่งมีบทบาทต่อเนื้อเรื่องสำคัญมากในช่วงของซีซั่น2ครับเพราะเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มนักรบผมซึ่ง เขาแข็งแกร่งมากครับแข็งแกร่งระดับไหนเหรอกระทืบไลเนอร์จอดได้ <laughs> เป็นไงล่ะมึง คือ skill เขาโหดมากเว้ยทั้งการปาหินทั้งการแบบสมองและการสั่งการไททันครับผมไอ้เหี้ยนี่แม่งสั่งการไททันบุกกำแพงโคตรโหดอ่ะ คำพูดติดปากของเขาก็คือ ไม่มีครับ โดยฉากที่ชอบสุดก็คือฉากที่มันไปแบบ นั่งลงอะคุกเข่าคือแบบ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดตอนมันนั่งคุกเข่าคืออะไรรู้ไหม <laughs> รู้สึกเสียวๆตูด ไอ้ <laughs> เหี้ยเก๋บอกว่าวะ โดยไททันท่านของผมที่ถูกเรียกว่าไททันลิงตัวนี้ผมผู้แปลงร่างนั่นก็คือเวฟครับใช่ครับคุณเวฟเป็นผู้กลายร่างครับ เราก็รู้ดีผมว่า <laughs> ไททันลิงกับเวฟไม่ใช่ครับไม่ใช่ โดยผู้กลายร่างของผมนั่นก็คือ ซิกเยเกอร์ซึ่งแม่งเป็นพี่ของเอเลนเยเกอร์นะผมเป็นลูกคนละแม่ครับ ซึ่ง นี่เป็นลูกของเมียหลวงครับส่วนเอเลนเนี่ยเป็นลูกเมียน้อยครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเปรียบเทียบซะ what the fuck เลย แต่จะให้เปรียบเทียบก็น่าจะประมาณนั้นนะผม โดยเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ได้รับพลังผมจากทางฝั่งของมาเลยครับซึ่งเป็นพลังทางของหนึ่งในผู้มีสติปัญญาผมไททันที่มีสติปัญญาครับซึ่ง แม่งก็มีจริงๆครับ โดยพลังเขาคือการที่เขาเนี่ยสามารถจะพูดสื่อสารและเจรจาผมกับทั้งคนและไททันได้ครับซึ่ง ไอ้เหี้ยมึงมีประสาทหูเป็นยังไงวะกูอยากจะรู้จังเลย คือแม่งฟังรู้เรื่องทั้งภาษามนุษย์และภาษาไททันครับกูว่ามึงไม่ใช่คนแล้วแหละไอ้สัส โดยเขาผมจะมีขนปกคลุมทั่วร่างกายครับและมีร่างกายที่ใหญ่โตผมส่วนสูงเขาครับสูงถึง17 เมตรนะครับ ไอ้เหี้ยสูงชิบหายอ่ะ17 เมตรอ่ะ คือก็เป็นไททันที่แบบเป็นมนุษย์ที่กลายร่างเป็นไททันที่สูงเหี้ยๆครับผม โดยพลังเขาคือการมีแบบสภาพทับร่างกายที่เหมือนดังสัตว์ป่าครับแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแกร่งครับผม โดยขนเขาเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากครับแต่ก็ไม่ได้แข็งเท่ากับแบบ คือแข็งจริงเว้ยแต่แข็งประมาณแบบแค่เหนือกว่าไททันก่อนนิดหน่อยอ่ะแต่ ก็ไม่ได้แข็งขนาดที่ว่าแบบ มันจะแบบทนได้ทุกอย่างอ่ะ สังเกตได้จากตอนที่แม่งไปบุกเรือรบนะเว้ยของฝั่งทางเหนือครับผมซึ่ง อีกแม่งไรเนอร์กู RIP โอ้ยฮะความรักความเมตตา สำหรับหลายคนที่เข้ามาดู อาจจะคิดว่าเอ้ยพี่เปลี่ยนรายการเป็น Attack on Titan จะบ้าเหรอกูยังทำแซนอยู่ แค่วันนี้ไม่มีแซนจะทำเลยทำไททันครับคือเห็นว่าไอ้ The Beast Titan เนี่ยแม่งเท่มากเว้ยและเป็นตัวละครขวัญใจผมมากเว้ย ก็นะผมตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าเราบอกลักษณะเด่นๆของเขานะผมลักษณะเด่นของเขาคือเขาผมจะมีขนปกคลุมอยู่ทั่วร่างกายครับส่วนสูงถึง17 เมตรนะผมไม่ใช่เซนติเมตรนะผม โดยเขาจะมีชื่อในภาษาญี่ปุ่นก็คือ เคโมโนโนะคิโยจิน ก็คือเป็นประมาณว่าไททันสัตว์เดรัจฉานไททันแบบ สัตว์ป่าอะไรประมาณนี้ครับผมมันน่าจะแปลตัวประมาณนี้ครับก็ตามนี้ครับ ลักษณะพลังของเขาผมพลังเขาคือความกระหายดังสัตว์ป่านะผมดังลิงครับผมคือการโลดโผนและอะไรของเขานะผมซึ่งก็เป็นแค่ทฤษฎีครับยังไม่ใช่ของที่แน่นอนครับแต่ก็น่าจะเป็นเรื่องจริงครับ และเขาก็ยังมีพลังในการสื่อสารซึ่งแม่งเป็นเรื่องจริงครับจาก เห็นจากการที่แม่งมีนั่งพูดคุยกับไอ้ตัวที่ หัวมันครับตัวประกอบเราไม่สนนะครับ คือสุดท้ายแค่นั้นก็โดนแดกครับ โอเคครับผมซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยประวัติของมันครับคือมันเนี่ยเป็นลูกของซีกเยเกอร์ผมไม่ใช่ลูกซีกเยเกอร์คือเป็นลูกของกรีชาครับของกรีชาเยเกอร์เฮ้ยตอนแรกกูน่าจะพูดสลับกันบอกว่า มัน <laughs> ไอ้เหี้ยพูดกันงงไปงงมาหมดแล้วเนี่ยคือมันเป็นลูกของกรีชาเยเกอร์เว้ยซึ่งมันมีลูกกับเมียหลวงซึ่งเมียหลวงชื่อเหี้ยอะไรกูก็จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลทีหลังครับโดยไอ้เหี้ยซีกเยเกอร์เนี่ยแม่งทรยศพ่อครับโดยการไปเข้าร่วมกับมาเลผมแล้วหันมาไล่ฆ่าพ่อตัวเองครับโดยการ บอกว่าเนี่ยพ่อกูเป็นกบฏแล้วก็พ่อแม่งก็โดนเอาไปไล่ฉีดยาเรียงตัวครับผม โอ้โหน่าสงสารมากครับแม่งกีชาแม่งชีวิตแม่งไม่เคยมีอะไรดีเลยเว้ย คือมีลูกลูกก็ทรยศเมียน้อยก็ถูกเมียหลวงแดกโอ้น่าสงสารสัสเลย ส่วนซีกเยเกอร์ปัจจุบันก็มีโอกาสจะ RIP สูงมากครับผม ตามนั้นเลยครับ ก็ขอจบไปผมสำหรับประวัติของซีกเยเกอร์ในฉบับคร่าวๆนะผมหรือที่เราจะเรียกเขาก็คือ เคโมโนโนะคิโยจินหรือไททันสัตว์เดรัจฉาน กูก็เรียกแค่ไททันลิงนี่แหละแต่สิ่งหนึ่งเว้ยที่กูผิดหวังมาก ไททันลิงเว้ยในเกมโคตรผิดหวังอ่ะ คือตอนแรกเว้ยกูก็นึกว่าแบบมันจะมาแบบหน้าตาแบบเคร่งขรึมแบบให้มันดูมีความเป็นแบบผู้นำหน่อยว่ะคือหน้าตามันมาเหมือนแบบคนเบื่อโลกเหมือนแบบเหมือนคนสูบกัญชาแล้วมายืนตัวกูดูเหมือนแบบไอ้ขี้ก้างคนหนึ่งที่แบบมายืนแบบทำหาอะไรก็ไม่ได้แล้วป่าม้าใส่ คือสภาพแม่งออนแอนมากอ่ะซึ่งมันไม่ดูน่าเกรงขามเหมือนในมังงะเลยอ่ะ ตอนนี้ครับอนิเมะก็ผมก็ไม่รู้ว่าดีไซน์มันจะเป็นยังไงครับแต่หลังจากที่ดูแบบอนิเมะมาแล้วจริงเนี่ย ก็พอได้ครับพอได้แต่ก็ยังไม่แบบยังไม่มีความน่าเกรงขามครับผมในแบบมังงะผมแต่ในซีซั่นหน้าๆจะมีก็ได้ครับ ก็ตามนะครับแต่ว่าในเกมเนี่ยแม่งจืดชืดมากอ่ะแต่ก็ต้องเข้าใจครับเขาทำมาได้ในขนาดนั้นก็เทพนะครับ ฮากะ คือกูทำไม่ได้ โอเคครับผมจบไปครับ วันนี้เข้าสู่ช่วง fan art กันดีกว่าผมคนที่แรกเอ้ยคน อันดับที่5ครับได้แก่คุณออมครับ อันดับต่อมาอันดับที่4ได้กับคุณ เมธาครับ ดีใจด้วย คนต่อมาครับผมอันดับที่3ได้แก่คุณชายปลาอีอีครับตามนั้นเลย คนต่อมาผมคนนี้หายหัวไปนานนะผมแอชเวล พันดานะผมพนัดดา อันดับที่1ได้แก่คุณอาร์ตแสนดีใจด้วยครับเย้ ขอบคุณครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครต้องการให้ผมทำตัวละครเกี่ยวกับไททันอีกก็บอกได้ครับ คือก็รู้เยอะครับรู้เยอะอ้างอิงโดยไดดิซินีครับผมข้อมูลเกือบทั้งหมดแล้วก็ PGG ครับช่อง PGG ที่ให้ข้อมูลครับขอบคุณ โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครที่ ไม่ต้องกดซับก็ได้ครับไม่เป็นไรครับแค่ทุกคนเข้ามาดูอย่างมีความสุขแล้วนอนสบายใจหลับตาเหมือนคนใกล้ตายก็พอใจแล้วครับผม ส่วนผมก็สาเหตุที่ผมลงดึกทุกวันนะผมก็ต้องเข้าใจนะผมว่าบ้านผมเนี่ยมันไม่ได้เงียบเลยเว้ย หลายๆคือมันไม่เงียบเพราะนั้นผมเลยต้องถ่ายกลางคืนนะแล้วถ่ายกลางคืนนี่กว่าจะตัดต่อคลิปเสร็จอะไรก็ตี 1กว่าแล้วเนอะ โอเคครับผมก็บ่นมากพอละไว้เจอกันสวัสดีครับ